การทำขนโดยการใช้ fur เนี่ย ก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆราวๆสัก 2-3 ปีเนี่ย จะมี plugin อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Shape Haircut งานใดก็ตามต้องการจะมีขนจะต้องไปใช้ Shape Haircut เพราะ Shape Haircut เนี่ยมันจะสะดวกในการ ตัดแต่งทรงไม่ว่าจะเป็นผมเป็นขนเนี่ยเรียกว่ามันช่วยได้เยอะนะครับ แต่ตอนนั้นการ render นะจะค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่า มัน render นานมากแล้วก็มันต้องใช้ Mental Ray ในการ render วิธีการจัดแสงก็จะต้องจัดไฟเซตพิเศษสำหรับขน render แยก part แล้วก็หนักมาก XGen เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำขน ใช้ง่าย คุมง่าย ความแน่นอนสูง สมมติว่าเรามี character แล้วเราทำการ rig ไอ้ขนที่ติดอยู่บนผิวเนี่ย มันจะตามไปด้วยเลย ตอนนี้เราต้องการ render โดยการใช้ CPU มันมีความเสถียรกว่าการ render ด้วย GPU เร็วจริง ถ้าการ์ดจอแรง ถ้า memory เยอะใช้เลย แต่ถ้าเกิดว่าการ์ดจอไม่ได้แรงมากเก่าแล้ว บางทีเราทำงานกับ อะไรที่มีการคำนวณหนักๆ ถ้าเราใช้ GPU หรือการ์ดจอเนี่ย การคำนวณเนี่ยมันจะคำนวณครั้งเดียว มันจะปั้ง แล้วก็บึ้มเลย <laughs> Memory มันเอาไม่อยู่มันบึ้มเลยนะครับ แต่ถ้า Memory มันเอาอยู่ มันก็จะออกมาเลยอย่างรวดเร็ว มันจะมี limitation ของมัน แต่ตอนนี้ที่ผมเซตไว้เนี่ย ขอชัวร์ๆแล้วกัน CPU render ยังไงก็ไม่มีระเบิดนะครับ ใช้ได้นะครับ การ denoise ยังไม่ใช้นะฮะ คุณภาพขอลดลงหน่อย ขนาดภาพขอลดลงหน่อย 800คูณ800 พอเนี่ย นี่จะเป็นค่าเริ่มต้นที่ผมมักจะใช้มาดูเวลากันนะว่ามันพอที่จะ render ออกมาแบบเห็นภาพรวมได้เนี่ยในเวลานานไหม ในระหว่างนั้นเราก็อัดวิดีโอไปด้วยนะ ดูกันจริง ๆ เลยว่า ถ้าเรา เอาขนตัวนี้ไปใช้ในงานเราจริง ๆ เนี่ย ใช้ได้ไหม สังเกตจากความเร็วในการแสดงขึ้นมาให้เราเห็นภาพรวม ถ้าใครเคยมีโอกาสใช้งาน fur ใน Maya เวอร์ชันเก่าๆจะรู้เลยว่า XGen กับ Arnold เนี่ยเร็วกว่าเยอะนะ แล้วก็หลายคนที่ทำงานแล้วเนี่ยแล้วก็มีการทำ fur เนี่ยจะรู้เลยว่า XGen เนี่ยเป็น plugin ในการทำ fur ที่ใช้ได้ดี มีนักเรียนหลายคนนะทำ fur จาก XGen เป็น thesis ซึ่งในสมัยผมเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์ทำเลย นานนะทำไม่ได้ Gen เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่มันจะมีรายละเอียดในทางเทคนิคที่เราจะต้องทำอยู่หลายข้อนะฮะ ผมทำคอร์ส XGen ไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจอยากจะทำขนแบบนี้ไปเรียนในคอร์ส XGen ไม่ว่าจะเป็นการเซตสี การเซตขน การ mark ขน การลบในพื้นที่ที่เราไม่ต้องการ การแปลงมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีdetail อยู่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยผมจะให้ดูในความเร็วเนี่ย จะเห็นเลยว่า 1 นาทีนะครับ คุณภาพนี้เป็นคุณภาพหยาบ แต่นี่คือคุณภาพที่เราจะเห็นได้เร็วๆแล้วอย่างน้อยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าดูลักษณะความเร็วที่เกิดขึ้นบน viewport เนี่ยแล้วก็ความเร็วในการ render เนี่ยเอาไปใช้งานได้จริง ไม่ใช่แบบเลื่อนไม่ได้เลยเลื่อนเสร็จกระตุก หรือว่า render ค้างมันอยู่อย่างนั้นอะ character ตัวนี้เป็น character ที่ผม เพิ่งจะลอง test ขึ้นมาใหม่นะ ผมก็ปั้นเทเลทับบี้นั่นแหละ แต่ว่าหน้าตามันก็จะ เป็นสไตล์ผมอะนะฮะ ซึ่งครั้งที่แล้วที่ผมทำ character ที่มีขนก็คือปั้น โตโตโร่แล้วก็เติมความ berserk ลงไปด้วย กลายเป็นโตโตโร่เบเฮลิสโดนกด dislike เยอะเลย เพราะว่าแฟนๆโตโตโร่ไม่ชอบ <laughs> ประมาณนั้น เฮ้ย เอา fur มาใส่กับ character test ใน workflow ที่เราใช้ แล้วก็ทำแอนิเมชันด้วยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าก่อนที่มันจะมาเป็นแบบนี้หน้าตามันเป็นยังไงนะ ผมมีไฟล์ที่เซฟเก็บไว้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยทิงกี้ทิงกี้วิงกี้ฮะตัวนี้โดนปั้นมาจาก Sculptris นะ ตอนที่ปั้นจาก Sculptris มาเนี่ย จะมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ ผมมาลองฟีเจอร์ใหม่ใน ตัว Maya 2023 คือ Retopologize นี่คือโมเดลที่เราปั้นมาจาก Sculptris ซึ่ง Sculptris เป็นโปรแกรมประเภทเดียวกับ ZBrush มันจะใช้การ sculpting ปั้นเข้าไปเลยให้มันได้ shape นะ พอปั้นเสร็จปุ๊บมันจะได้ shape แบบนี้ครับ มันจะมีบางพื้นที่ที่จะค่อนข้าง high มากก็คือพื้นที่ที่ผมเนี่ยได้มีการลงรายละเอียดบริเวณนี้เห็นไหมฮะ มันจะ auto เพิ่มเส้นเลยนะ ซึ่งตรงนี้จะมาแบบค่อนข้างละเอียดเนี่ย รอยพวก eyelid อะไรพวกนี้มันจะมาเลยนะครับ รอย เย็บนะครับ บริเวณหมวกมันเนี่ยที่คลุมเนี่ย รอยเย็บมันจะมาเลยนะฮะ แต่บางบริเวณที่ผมไม่ได้มีการ ลงเส้นนะครับ หรือเขียน detail เนี่ย โมเดลเนี่ยมันจะ low ดูลักษณะโมเดลนะครับ ถ้าเกิดเราเอาทั้งหมดเนี่ยมา retopology เนี่ย เราก็จะ adjust ให้โมเดลเนี่ยกลับมา smooth ได้นะ แต่ว่าในตัวที่ผมต้องการจะ test เนี่ย เป็นเพราะว่า Maya 2023 เนี่ย มันมีฟีเจอร์ของการ retopologize ที่พัฒนาขึ้น แล้วมันทำได้เร็วขึ้น เราก็เลยจะมาลองทดสอบกันว่า ตัวนี้เนี่ย face นะฮะ อยู่ที่ 208,000 face เป็นโมเดลที่มีความละเอียดเรียกว่า ไม่ได้สูงมากนัก ถ้าเกิดเราใช้ retopologize อันนี้คือ option ตัวใหม่ อย่าลืมติ๊ก pre-process mesh แล้ว target face เนี่ย ผมต้องการตัว low res ที่มี face count ประมาณ 15,000 face นะครับ กด retopologize แล้วก็ นั่งรอแป๊บหนึ่งนะ 2 3 4 5 นับไปเลยนะ นับวินาทีไปเลย ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าโมเดลประมาณเนี้ย สั่ง retopologize เนี่ย จะใช้เวลาเกือบเกือบนาทีเลยนะฮะ ตัวนี้มาละ ผมว่าตัวเนี้ยทำได้เร็วขึ้น มากกว่าครึ่งหนึ่งนะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ สังเกตดูโมเดลที่มานะครับ แน่นอนมันไม่ได้perfect ขนาดว่าเราจะได้ face ดีๆ ที่เอาไปใช้ได้ แต่ว่า ถ้ามันคือ prop หรือถ้ามันคือ Character ที่เราจะเอาไปเข้า process ไวๆเนี่ยเป็นลักษณะการทำงานแบบ personal work คนเดียวแบบผมเนี่ยมันใช้ได้นะ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้วิธีการ ปั้นเอาเข้า Maya ทำ texture เตรียมที่จะไปทำ fur ต่อไวๆเนี่ยเข้า Substance Painter Paint ทำให้โมเดลที่เราปั้นเนี่ยมีสี เอามา render สวยๆเนี่ยเรามีเวิร์กช็อปชื่อว่า Fast Character Workflow นะเนื้อหาทั้งหมดที่ท่านจะต้องรู้ในการทำ character สักหนึ่งตัว ปั้นเสร็จจนออกมาเป็นสีเนี่ยมันจะอยู่ในนั้น หลังจากที่ผมได้ character ตัวเนี้ย มันจะมี process นิดหน่อย จะต้องมีการ transfer ข้อมูลของตัว high res เข้ามา สู่ตัว low res รายละเอียดของมันเนี่ยจะมา face ของโมเดลไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่ามันหลอกเราด้วยแสง มันทำให้เราเห็นว่ามี detail ลองดูนะ อันนี้คือหน้าตาของโมเดลที่แท้จริง อันนี้คือเมื่อเราใส่ normal map นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย ผมก็ไป paint texture ใน Substance Painter เอามันกลับเข้ามาใน Maya ใส่ texture นะ แล้วก็เริ่มทำ fur นะ ผมจะลองเอา fur ใส่ให้ character ตัวนี้ดู ผมจะทำการสร้าง Xgen ขึ้นมา Xgen เนี่ยมันจะมีหลากหลายวิธีในการสร้างมาก แต่ว่าวิธี ที่ simple และง่ายที่สุดก็คือการสร้างแบบ ให้มันเป็นขนขึ้นมาทั้งตัว ผมจะลอง create ขึ้นมาก่อนนะนี่คือขนที่เราได้มา ไหนดูซิว่าขนที่เราได้มาตอนแรกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ปรับความยาวได้ ปรับความ หนาได้นะ ปรับลักษณะของขนได้ root กับปลายเท่ากันหรือปลาย เล็กนะไปแหลมๆ ผมจะลองให้ปลายทู่นะแล้วก็ ไม่ยาวนะ นี่คือขนฮะที่เราได้ในตอนแรกอ่ะลองมา render ดูกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไง ขออนุญาตไปปิด node denoise ก่อนนะครับ remove denoise ก่อน ขนมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ดูความเร็วนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เราจะคุมมันยังไงล่ะนะ หลักๆเนี่ยมันใช้การคุม ได้ 2 วิธี 1 คือการหวี จินตนาการว่าเราเป็นช่างตัดผมเลย ไถตรงไหน หวีตรงไหน ตรงไหนยาวนะเป็นประมาณนั้น เรียกว่าเป็นการใช้ tool ในการหวี อีกวิธีหนึ่ง คือการ paint map การ paint map คือใช้ map ขาวดำเป็นตัวคุม เดี๋ยวผมขอทำให้ดูนิดนึงนะเรื่องการ paint map เราจะได้เข้าใจไอเดียในภาพรวมนะครับ มันจะมี attribute ชื่อ density ถ้า density เป็น0คือไม่มีขน เวลาที่เราจะ render มัน ให้มันมีขนปุกปุยแน่นๆเนี่ยเราต้องเพิ่ม density ขึ้น ทีนี้ข้างใต้ density เนี่ยมันจะมี mask อยู่ mask ตัวนี้แปลว่า จะให้เกิดขึ้นในบางพื้นที่ไหมนะ ซึ่งในที่นี้ ผมต้องการ ดังนั้นผมจะลอง สร้าง map ผมจะต้องตั้งชื่อด้วย เวลาทำงานกับ เครื่องมือเสริมในมายาต่างๆนะครับ อย่างเช่น XGen เนี่ย ควรที่จะตั้งชื่อให้ดีนะ เพราะว่ามันจะมีการไปสร้าง node ข้างในอีกหลาย node นะครับ Tinky Mask นะครับ อ่ะลองสร้างขึ้นมาก่อนนะ ลองสร้างขึ้นมาก่อน เสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนนะครับเครื่องมือที่เราเลือกเนี่ยไปเป็นบัตร เราจะใช้บัตรตัวนี้ ในการ paint ลงไปในพื้นที่ที่เราต้องการให้มี หรือไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา paint ลงไป เป็นสีดำ นะพื้นที่นั้นจะไม่มีขนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าแกนมันเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ paint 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 ลงไปนะฮะ paint เป็นสีดำนะฮะตรงไหนที่ไม่ต้องการขน paint ลงไป paint เสร็จแล้ว save save เสร็จกด refresh หนึ่งทีนะ ขนเริ่มหายไปนะครับ นี่คือหลักการของการใช้ mask เป็นตัวคุมนะไม่มันยังหายไปไม่หมดมันยังมีหลอมแหลมแก้ยังไงนะ มันก็จะมีเครื่องมือที่จะใช้ในการแก้ มากมายนะครับผมจะ select ขนในบริเวณที่ เกินออกมาและกดซ่อนนะครับ นี่คือหนึ่งในวิธีแก้นะฮะ ลองมาดูกันตอนนี้ขนเนี่ยโผล่มาเฉพาะทุกบริเวณเลยยกเว้นหน้าที่เรามีการ mark ทิ้ง อยากให้ขนบางส่วนมันหายไป เราสามารถที่จะ มา manual select ได้ อัปเดตดูสักทีนะครับผมจะปรับให้ขนสั้นลงหน่อย แบบนี้แล้วก็ปรับ width ให้เล็กลงหน่อย ให้มันดูเป็นขนสั้นๆนะครับ ลองไปเพิ่ม density สักหน่อยเป็นสัก 500 หลังจากที่เรามีขนแบบนี้แล้วนะครับเราลองไปทำการเช็คกันนะเวลาเรา render แล้วเนี่ย character ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ยังมีขนอยู่ตามหูตามอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยแต่ว่า มันก็จะมีวิธีการทำงานลงไปในรายละเอียดนะซึ่งแต่ละขั้นตอนก็จะมีวิธีเฉพาะของมัน มันจะมีในเรื่องของการใส่ node เพื่อเข้าไปคุมขนด้วยอย่างเช่น ผมอยากที่จะใส่ node ที่ชื่อ coil เข้าไป coil จะเป็นลักษณะการ เหมือนผมดัด เหมือนผู้หญิงใส่โลเพื่อดัดให้ผมเป็น วนๆ แต่ละ node ที่เราใส่ลงไปเนี่ยเราเรียกว่า modifier เป็น node ที่จะไปคุมในภาพรวมมันจะโดนทุกที่เลย ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ เราใส่ลงไปทื่อๆ มันจะโดนทุกที่ ตอนนี้เนี่ยเทเลทับบี้เนี่ยกลายเป็นมัมมี่ไปแล้วนะฮะ เรา จะมาลดนะครับ node coil ลงโดยการลดค่าที่ชื่อ mask mask จะเป็นเหมือนกับว่า node นี้เอฟเฟกกี่เปอร์เซ็นต์ถ้า 1 คือเอฟเฟก100%ผมจะลองใส่ให้น้อยลงเอาเหลือจุด5แล้วกันนะ แล้วก็เราสามารถที่จะ adjust ค่าต่างๆ ที่จะคุมลักษณะการม้วนของมันได้ เห็นไหมฮะ เราคุมทิศทางตรงนี้ได้อีกนะครับ อ่ะ ลองมาดูกัน Xgen เนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งให้เราคอยกดอัปเดต มันออกแบบวิธีการทำงานให้เบานะ ถ้าเกิดเราโชว์ขนตลอดเวลาที่เป็นขน ในเวอร์ชั่นเต็ม แล้วเวลาเราปรับค่าอะไรก็ตาม แล้วขนมีการอัปเดตตลอดเวลาเนี่ยมันจะหนักใน viewport ดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราจึงกดซ่อนด้วยซ้ำไปนะครับ ซ่อนไปก่อนเวลาที่เรากำลัง paint บางอย่างอยู่ แล้วเปิดกลับมาในจังหวะที่เราอยากจะเห็น output สุดท้ายนะครับ เราจะเห็นว่าขาแหว่งๆแบบนี้จริงๆขนไม่ได้แหว่งนะ แต่ว่า เวลาเรากดอัปเดตมันจะอัปเดตทุกอย่างที่อยู่ใน viewport ดังนั้นเราต้องเอา character เนี่ยให้ character เนี่ยไม่มีส่วนไหนที่เลย viewport ไป แล้วก็กด ตึมมันก็จะมา เราอยากจะเพิ่ม density ขึ้นไปเป็นสัก 2,000 เลยนะตอนนี้เราจะเห็นว่าขนของตัว Tinky Winky เนี่ยหนามากนะครับ เราจะเห็นเลยว่า speed ในการ render ไม่เร็วเลย render ได้เร็วนะครับนะทำยังไงให้ขนเล็กและบางนะอยู่ที่ค่า taper ที่จะทำให้ขนเป็นลักษณะเส้นบางๆ สวยๆนะเหมือนเวลาเราเห็น งานที่ถูกทำเป็นงาน fur เนี่ย เขาจะทำผมเส้นเล็กๆนะเพื่อที่จะทำให้มันมีความสมจริงนะยกเว้นแต่เราไปเจองานที่เป็น stylized มีความเป็นการ์ตูนหรือมีความประยุกต์อะไรก็แล้วแต่มันก็จะแล้วแต่เราสามารถทำขนเป็นเส้นใหญ่ก็ได้ จะทำขนเป็นเหมือนปุยเมฆก็ได้นะทำได้ทั้งหมด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอยากจะทำขนให้ดูfluffy แบบนุ่มนิ่มเป็นสายไหม เราก็จะต้องใช้ผมที่เส้นเล็กอันนี้จะดูนิ่มแล้วเห็นไหมฮะแล้วก็speed ในการ render เป็นยังไงครับ อันนี้เหมาะจะทำขนตามากเลยนะฮะ ขนตางอนนะฮะ อันนี้เห็นไหมฮะ มันดีไซน์มาให้ คนที่ทำแอนิเมชันน่ะทำขนได้ละในวันนี้ ด้วยการ render บนเครื่องของตัวเองเนี่ยได้ละ นอกจากเรื่องของการหวีการแต่ง ซึ่งจะมีรายละเอียดหลายอย่างที่เราจะต้องเข้าไปศึกษามัน เรื่องการเปิด dynamic ให้ผมมีการเคลื่อนไหวก็ด้วย ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปศึกษามันนะครับ เรื่องของการทำสีก็เช่นกันนะ เดี๋ยวผมขอไปเปิดตัวล่าสุดนะที่ผมได้ทำเตรียมไว้ ผมจะมีการทำงานกับเฉดของมันนะแต่ว่า ผมยังจูนไม่เสร็จ ถ้าจูนเสร็จเนี่ย ผมจะต้อง output ค่าสีในตอน render เนี่ยออกมาที่ขนที่เราเห็นใน viewport ด้วยแต่ผมยังไม่ได้ทำนะ แต่ผมลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วแหละสี ดังนั้นเรามาดูกันฮะว่าเราสามารถที่จะ adjust ให้ ตัว Xgen ดึงสีมาจาก texture ได้ แล้วเราจะต้องไปทำงานกับ material ที่เป็น ของ Arnold เป็น material สำหรับขนโดยเฉพาะเลย มันจะมีค่าที่ชื่อนี่ค่อนข้างวิทยาศาสตร์นะฮะ เมลานินนะ ก็คือสีดำนะเม็ดสีที่เป็นสีดำนะ ถ้าเพิ่มเมลานินขึ้นไปปุ๊บนะครับ มันจะมีสีดำเข้าไปแทรกเยอะนะ จนทำให้ สีม่วง ซึ่งเป็นสีขนหลักๆ สีหลักที่มาจาก texture เนี่ย ถูกสีดำเข้ามาผสมเข้ามาเจือ อยากจะให้มีเมลานินน้อยๆ ก็จะเหมือนผมก็จะงอกนะ ก็จะ มาเห็นเป็นสีม่วงที่มากขึ้นนะ ถ้าเกิดไม่มีเมลานินเลย ก็จะไปม่วงแบบ เท่าที่ดึงจาก texture เลยนะครับ แล้วแต่เป็นลูกเล่นให้เราได้จูนได้ ถ้าเรามีการเปิดเมลานินขึ้นมานิดหน่อย มันจะทำให้ สีเนี่ยมีลูกเล่นในส่วนของสีเข้มเข้ามา แล้วเราสามารถที่จะมาเปิดพวก melanin randomize ได้ randomize ก็จะทำให้สีขนเนี่ยไม่เท่ากัน มีการ random สีดำเนี่ยแซมไปในตามจุดต่างๆทำให้ งานเนี่ยมันดูมีความหลากหลายมากขึ้น มันดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น นอกจากนั้นก็จะมี attribute ต่างๆ อีกมากมาย เช่น roughness นะ roughness ปกติที่เราปรับเนี่ย roughness คือความเงาหรือความด้านนะ ความเรียบหรือความขรุขระนะ ถ้าผมเนี่ยเป็นผมที่เงางามมากๆ ประมาณว่า ใช้ครีมนวดมาอย่างดีนะ มันก็จะสะท้อนกับแสง มันอาจจะเหมาะกับการทำผมของ character ที่แบบผมยาวๆลงมานะครับ แต่ถ้าเราทำ character แนวๆที่เราต้องการให้ขนมันดูแห้งๆนะดูปุกปุยนะครับ เราก็จะเอา roughness ขึ้น นะขึ้นไปเยอะๆเลยนะสักประมาณ.7ก็ได้ ขนที่ได้มันจะมีความแห้ง มันจะไม่มีลักษณะของไฮไลท์ที่เกิดขึ้นเป็นเส้นๆนะครับ มีค่าอีกมากมายอยู่ด้านล่าง แล้วก็สำหรับการ render เราก็สามารถจะ render แยก part มันออกไปก็ได้ จะ render เป็น beauty part อย่างนี้ออกไปใช้งานเลยก็ได้ เหมือนเคยนะครับ หากท่านใดนะครับมีความสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างขนในมายาโดยการใช้งาน Xgen อยากจะ เอาไปอัพงานให้งานของเราเนี่ยดูมีความน่าสนใจที่มากขึ้นนะไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านสามารถที่จะมาเรียนเรื่องนี้ได้ในคอร์ส Xgen ของ Right CG นะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากท่านแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ